สวัสดีจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาแวะวัดลาดปลาดุกนะคะ วัดลาดปลาดุกนะไม่ใช่วัดลาดปลาขอนะจ๊ะเออพอดีสันก็เลยมาทำบุญ ฉันเคยได้ยินมาโดนแล้ววัดลาดปลาดุกเนี่ยโอ้โห บางบัวทองเพราะว่าฝนมันเหี่ยนะคะ เอฟ ซี เจ้าขา ฝนมันเหี่ยอีสันก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมมาเที่ยววัดลาดปลาดุกก่อนนะเออโอ้โหซื้อเป็นตาแซบแต่ ซื้อเป็นตาแซบแต่สู ว้ายคือซื้อเป็นตาแซบแต่วัดลาดปลาดุกอีสันเห็นศาลาโบสถ์ งามๆอีสันก็เลยแบบว่าอยากจะมาเบิ่งเนาะ เนมเบิ่งอันนี้ฝนตกนะบ่ฮู้ว่าสิลงได้บ่ บ่ฮู้ว่าสิลงได้บ่เดี๋ยวฝนตกก็ลองเบิ่งก่อนเพราะว่าอีสันเห็นเลี้ยวมาแต่ไกลๆฝนตกแม้ว่าสิหาเบิ่งโอ้ยหลบฝนกันนะ หลบฝนกันนะสิไปอยู่ไสดีพอดีฝนตกนี่ค่ะอีสันก็สิไปพุ่นละแวะตรงป้ายน่ะเนาะ อันขออนุญาตจอดกันเด้อค่ะเด้อวัดลาดปลาดุกนะคะที่ไม่ใช่ปลาคอนะคะ อันนี้คือวัดลาดปลาดุกใครอย่าเข้าใจผิดคิดว่าวัดลาดปลาข้อใหญ่ เอาจอดรถจะใส่ละสูอ่าไปตั้งหนาขอจอดรถหน่อยนะคะ โอ้ยวัดใหญ่ขนาดไรสูเขาจอดตรงไหนล่ะ เคยจอดรถไกลแท้อีสันก็อยากจอดไกลๆเนาะ อีสันก็อยากพา เอฟ ซี มาเบิ่งไกลๆพา เอฟ ซี เบิ่งกันค่อยจอดอยู่ใส่มันโหนะเพราะว่าเทื่อแรกเลยกับมานี่วัดลาดปลาดุก <laughs> โอ้ยกำลังนึกอยากกินผัดเผ็ดปลาดุกอยู่มาเจอวัดลาดปลาดุกกันเลยโอ้ ไปไปเข้าไปไปอืม สิมาปล่อยปลาดุกบ่อันนี้แถวลาดหลุมแก้วลาดปลาดุกลาดปลาขอนะคะแถวไซน้อยบางบัวทองนะคะอยู่แถวๆนี้ก็จะมีเอ่อร้านอาหารเยอะแยะนะคะเดี๋ยวเราก็อันหาหม่องจอดกันเนาะสูเอ้าสิเลยวัดเหรอเด้อสูอ่ะเลี้ยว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  เลี้ยวเข้าหนึ่งเลี้ยวเข้าหนึ่งรถมารถมาขอ ขอเข้าไปทั้งวัดก่อนไปเอาบุญกันเอาบุญก่อนจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้ยวัดลาดปลาดุกคือไงเด้อเฮ้ยสาธุสาธุไม่ใช่เจ้าถิ่นเซ็กอินได้ไหม ก็ได้อยู่ดอกอืมเดี๋ยวสิไปหยอดตู้จักยี่สิบบาทกันนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยวิวงามขนาด เอฟ ซี ห้าม ในเขตศาสนสถานห้ามจอดรถขวางทางโอ้โอ้ยวัดใหญ่วัดใหญ่อีสันเคยเบิ่งข่าวอยู่ว่ามาศาปนกิจวัดลาดปลาดุกปลาขอปลาแขนะคะ เอฟ ซี ป้าดคืองามแท้สูโอ้ยมึงอย่าเสียงดังหลายวัดเด้ ป้าดสูงาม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 กว่าวัดอยู่อันสกลนครอยู่ป้าดเอ๊ะจังไหนสิได้ลงไปล่ะเนี่ย ฝนมันตกระบาดรถก็มาเออเขาให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออเขาบอกว่าห้ามจอดขวางนะคะอีสันก็จะพาขับรถชมวิว พา เอฟ ซี โซมนะคะเพราะว่าฝนมันตกยังลงไม่ได้นะคะอันนี้คือบริเวณวัดลาดปลาดุก เป็นบุญของเฮาเนาะมาวัดลาดปลาดุกรถหลายๆเด้อค่ะ ขนาดสั้นเบิงมองจอดรถก็คือวัดใหญ่ๆคือวัดหลวงพ่อคูณจังซี่ล่ะค่ะนะคะ แต่ว่าอันนี้อีสันยังลงบ่ได้เลยค่ะฝนมันเฮียอยู่ อีสันก็สิพาขับรถชมวิวไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่ามันหลบฝนน่ะนะคะอืมมันหลงเข้ามา เพราะว่าอีสันก็มักสิหลงไปวัดไปว่านี่ล่ะก็ไปเอาบุญเนาะสู่อย่าสิไปหลงทางอื่นหลงยาหลงติดยาเสียอนาคตหลงเข้าวัดก็มาดูงานฌาปนกิจก็มาเบิ่งอันงานงานนี่อันงานผีผีอยู่นี่ผีมีญาติเด้อว่าแม่นพี่เป็ดพี่ดอนกับสาธุนะก็มาร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตผู้วายโซนเบิ่งวัดงามบ่สูผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งโอ๊ยตายตายโอ้ยแลมโบกินีสันเบิ่งเบิ่งป้าดอีสันก็ขับรถมือหนึ่ง เนาะเบิ่งมือหนึ่ง เอฟ ซี งามขนาดเลยเดี๋ยวสันสิพาเบิ่งโอ้ยอันนี้นะ มณฑปมณฑปอืมตื่นเต้นเนาะมาใหม่ๆนี่ก็ตื่นเต้นจักหน่อยมีรถนำมาแล้ว เอาจังใดล่ะสูอึงเออเดี๋ยวอึงหาหม่องจอดกันเด้อค่ะเด้อ อึงถอยดากเขาเนาะอืมเพราะว่าเขาห้ามบอกว่าห้ามจอดรถขวางเพิ่นว่า อึงก็สิจอดนั่นเด้อค่ะเด้อโอ้ยงามแฮงงามแฮงขออนุญาตจอดรถกันเด้อค่ะเด้อ จอดดีๆข้างหลังให้เขาเขานะมึงอย่าเสลอสลาอะไรอึงเออค่ะ ว่าเสลอค่ะขอเข้าเนี่ยเด้อค่ะเด้ออย่าไปซนเขาเด้อ โอ้ยมึงจอดรถจังใดวะจอดบ่เป็นตสแตกเลยอึงอืมขอโทษเด้อค่ะเด้อ จอดรถดีๆเดี๋ยวเลื่อนไม่ก่อนก็เป็นตาอยู่อย่าสิฝ่าว่ากันหลาย เอออีปล่อยมันมักว่าอึงค่ะ เอฟ ซี เจ้าค่ะมันว่าอึงเสลอสลอจอดรถบ่ดีอึงจอดจะข้าวหนึ่งก่อนข้างหลังก็สิเข้าโอ้ยสูอีสันบ่จอดกับบ่มาเนาะคือบ่มาแต่เมื่อวานพุ่นคือมาคือสันเนี่ย นี่จอดรถเข้าซองนะคะอ้าวฝนมันหยุดแล้วก็ได้สิไปต่อบ่สัน โอ้ย เอฟ ซี ว่าสิจอดรถพาเบิงเบิงงามงาม มันงามอีหลีเนาะอืมเอาเบิง งามเดี๋ยวฉันจอดรถเบิงได้ไหมมาแล้ว เออ ลงไปทำบอกทำบุญจักหน่อยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้เพิ่นปกป้องคุ้มครองเฮาว่าสิไปวัดลาดไสยพฤกษ์ยังไปไม่ถึงเลยค่ะ เอฟ ซี ได้มาวัดนี่ก่อนก็เป็นบุญตาแล้วค่ะมาเบิ่งห้ามจอดรถขวางทางเข้าออก บางสันสิเปิดได้เบิ่งเด้อ เพราะว่า ป๊าดงามแฮงเด้อข่อยโอ้ยก็มักความงาม ของวัดเด้ค่ะอืมนี่ค่ะ เบิ่งความงามงามบ่ ข่อยว่าวัดอ่าที่สกลงามเลยวัดหลวงเบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งเป็นบุญตาซุ่มเจ้าเด้จะมาเบิ่งส่องข่อยนี่จะเห็นวัดลาดปลาดุกเคยได้ยินไหมพิธีพระราชทานเพลิงหรือว่าพิธีอันผู้ใหญ่ผู้โตตายผู้เสียชีวิตเสียอย่างก็มาลาดวัดลาดปลาดุกบางบัวทองเนาะ สาธุสาธุมีอีกหลายวัดก็จะมีเวลาสถิตายเบิ่งเด้อ สาธุด้วยค่ะเด้อก็ขอให้ผู้วายชนนะคะที่ทำพิธีวันนี้ไปสู่สวงสวรรค์นะคะแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดปกป้องคุ้มครองเพชรรัตน์สาธรเจ๊เพชรปอยเป็ดพระยาให้ชนะทุกคดีนะคะพรุ่งนี้ไต่สวนมูลฟ้องจำเลยไม่มาก็ขอให้ศาลประทับรับฟ้องในพรุ่งนี้เลยสาธุจะได้แล้วเนาะเพราะว่าวันนั้นมาเจอคลิปเหตุการณ์ในที่วัดอาชัยพฤกษ์ตลิ่งชันนะคะก็เลยได้แจ้งความที่ศาลตลิ่งชันเนาะ เพราะว่าทนายของเราก็อยู่แถวๆนี้แล้วค่ะก็แต่งตั้งไปไม่ได้ฟ้องโรงพักนะคะเป็นงานฟ้องตรงเนาะก็สาธุนะคะอันขนาดสิมาศาลนะก็มาเที่ยวมาหยังเนาะเบิ่งเลยสิเบิ่ง มาศาลมาเสิร์นไม่นานก็พามาชมวัดลาดปลาดุกนะคะอืม เดี๋ยวสิพยายามถ่ายคลิปลงให้หลายๆนะคะช่วงนี้ไปเที่ยวมื้ออื่นก็สิเบิ่งศาลนี่ค่ะ สถานที่ราชการวัดวาอารามก็จะงามอย่างนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ศาลไทยบ่ได้เด้อค่ะเด้อจำเลยบ่มาก็ได้เด้อมื้ออื่นจำเลยบ่ต้องมาดอกจ้าเป็นหน้าที่ของโจทก์เป็นหน้าที่ของอีซันกับทนายอีซันแล้วก็ศาลค่ะไต่สวนมูลฟ้องส่วนจำเลยไม่ต้องมานะคะศาลประทับรับฟ้องจำเลยเข้ามาประกันตัวบุละสี่สิบห้ามือทั้งหน้าบุเนาะเพราะสันก็คิดว่าเอ่อ หมิ่นด่าฉันชัดเจนนะคะทั้งคลิปเสียงฉันด่าฉันโอ้ยใส่สื่อใส่เสียงสันชัดเจนมีหนาสนั่มมันบ่รอดดอกค่ะเนาะอันนี้ก็อธิบาย เอฟ ซี ว่าไม่หยังค่ะก็คือมื้ออื่นสิมาศาลตลิ่งชันค่ะเป็นโจทก์ฟ้องอันจำเลยผู้หนึ่งนะคะที่มาด่ามาหมิ่นด่าอีสันจังสันจังสี่ด่าพ่อด่าแม่ด่าเบิดสาปแช่งสันก็คือเปรตที่มันตายไปแล้วอันผู้ใดบ่มักส่องฉันก็บ่ต้องมาบ่ต้องมาคอมเพลนว่าอีสันบ่อันอโหสิกรรมกับเปรตเปรตก็คือเปรตค่ะบ่แม่นคนเนาะใครมักสันก็เข้ามาเป็น เอฟ ซี ไผบ่มักก็บ่ต้องอันมักบ่ต้องไปปลุกระดมสันช่องอื่นเด้อฝากถึงอีพีเปรตช่องอันที่ไปส่องอูฐเด้อมึงมึงตายมึงก็เป็นหมาตัวนึงเด้ออีอีดอกไม้มันสิหยังอีปุ้ยปุ้ยบ่เอออีห่ามึงนี่ในวัดเด้อกูบ่อยากด่าหลายกูมาถึงกรุงเทพแล้วบ่อยากด่าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อึ้งบ่อยากด่าค่ะอ่ะเบิ่งวัดเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวัดนะคะปกป้องคุ้มครองเราด้วยแล้วพรุ่งนี้พบกันที่ตลิ่งชันนะคะจำเลยไม่ต้องมานะส่งผู้รู้มาถามค้านก็ได้หรือไม่ส่งก็ได้เพราะถามค้านยังไงมันก็ผิดชัดเจนนะจ๊ะนกยักษ์ตัวแรกตัวที่สองก็ยี่สิบสามมิถุนาเด้อบ่ต้องมาก็ได้อย่าสิออกมาด่าเพิ่มล่ะเพราะว่าตอนนี้หาตัวเลยเด้ด่าเขาหลายเนี่ยเนี่ยก็อุ้ยงามเบิ่งปองไฟสู ขนาดปองไฟยังงามเลยเห็นบ่นะโอ้ยเบิ่งยอดฉัตร งามอีหลีเด้งามกระดอกกระเดียกเนาะขนาดทรงวิญญาณยังทรงแบบงามๆเลยสู เออบ่แม่นตายแล้วบ่มีอันญาติบ่มีกระดงกระดูกคือผีเปรตอันสัมบ่นิยมนะคะคนมีการศึกษาวัฒนธรรมไทยต้องอย่างนี้ค่ะส่งศพส่งสู่สวรรค์ก็ยอดงามๆอย่างนี้เด้อส่วนผีเปรตสันบ่สนเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่นบ่คะ ความคิดของใครของเรานะอย่ามาก้าวล่วงกันนะคะเบิ่งยอดฉัตรแต่วัดลาดปลาดุกอันนี้พิธีส่งสวงสวรรค์นะคะโอเคเด้อสาธุสาธุ ขอให้ดวงวิญญาณผู้วายชนไปสู่สวงสวรรค์นะคะนี่ค่ะอันนี้จังแม่นเบิ่งเนี่ยปอง ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้วายชนนะคะ ทุกๆคนที่มาส่งสู่สวงสวรรค์ที่นี่นะคะสาธุสาธุผีที่มาส่งสู่สวงสวรรค์นี่นางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดปกป้องคุ้มครองให้กำลังใจประหยัดด้วยนะพรุ่งนี้นะคะ ส่งแรงใจให้ท่านเปาบุญจิ้น มีคำสั่งประทับรับฟ้องเลยค่ะเพราะความผิดชัดเจนนะคะไปเอาไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะ